ยื่นแล้วก่อนที่จะมีการ ซักถามอะไรขอให้ผู้ที่นายจ้างสีขาวที่มีความเดือดร้อนได้ได้ ได้แถลงก่อนครับ
ดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ ค่ะเอ่อตอนนี้ กลุ่มนายจ้างสีขาวนะคะได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่มจำนวนมากค่ะเกี่ยวกับเรื่องการทำขึ้นทะเบียน บัตรชมพูที่ศูนย์ทะเบียนภาคนะคะแต่ละจังหวัด ส่วนมากทุกจังหวัดที่ นำมายื่นเนี่ยค่ะจะมีคนร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าไม่สามารถที่จะ จองคิวออนไลน์ได้นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ได้ออกมาดูแล ทำให้มีกลุ่ม นายหน้าหรือมาเฟียเจ้าถิ่นนะคะ ออกมาจัดคิวเองนะคะแล้วก็มีการด่าทอพูดจาไม่สุภาพ พูดจาไม่สุภาพนะคะแล้วก็มาจัดคิวให้ทำให้ตัว นายจ้างผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะได้คิวเราเรา มีการเผยแพร่เรื่องการจองคิวออนไลน์ไปแล้วนะคะแต่ว่า ไม่มีใครสามารถที่จะจองคิวออนไลน์ได้เลยนะคะแต่นายหน้าเนี่ยก็คือยังขายคิวกันได้อยู่ นะคะ ค่ะ ตอนนี้ที่มีปัญหามากๆก็คือ เอ่อ เป็นจังหวัด ปทุมธานีค่ะ นะคะที่มีคนร้องเรียนเข้ามามากที่สุดแล้วก็มีจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่ง ตามมติครม.จะต้องทำขั้นตอนสุดท้ายคือการยื่นบัตรชมพูเนี่ยให้แล้วเสร็จคือถ้าไม่เสร็จเนี่ยการต่อใบอนุญาตทำงานที่ที่ ขอใบอนุญาตทำงานมาหรือไปตีวีซ่ามาก็จะทำให้สิ้นสุดนะคะทำให้กลับมาเป็นคนเถื่อนได้ ข้อกังวลเรื่องการทำ เอ็ม โอ ยู การต่อใบอนุญาตทำงานของกลุ่ม สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะที่จะหมด สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด มติครม.เมื่อวานได้ออกมานะคะว่าจะมีการต่อใบอนุญาตทำงานกลุ่มนี้เป็นแบบ เอ็ม โอ ยู นะคะซึ่ง จะต้องมีการออกไปที่ ชายแดนนะคะแล้วก็ จะต้องในนายจ้างจะต้องหยุดงานนะคะแล้วก็จะต้องพา ตัวแรงงานเนี่ยไปต่อที่ชายแดนตอนนี้ก็คือมีเหตุการณ์น้ำท่วมที่มีการ รบกันอยู่ที่ทางชายแดนพม่าอยู่รวมถึงการ ต่อใบอนุญาตทำงานครั้งนี้นะคะ เเราเคยต่อกันแบบต่อในประเทศแล้วทีนี้ถ้าไปต่อ จำนวนทั้งหมดสองล้านคนที่ชายแดนเนี่ย ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องหยุดงานนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไป ไปตอนนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าส่งเด็กแล้วก็ยังมีปัญหาของเรื่องประเทศต้นทาง ที่มีการเรียกเก็บค่าภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพม่านะคะของคนงานพม่า ซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขตอนนี้เนี่ยมติครม.ให้เวลา ถึง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะต้องทำให้แล้วเสร็จแต่ว่า มีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วต้องเดินทางออกไปที่ชายแดนนะคะแล้วมีมีเรื่องของการยื่น name list ซึ่ง ยื่นขอ name list ของประเทศต้นทางด้วยก็จะทำให้ นายจ้างกังวลค่ะว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางในตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมธีระชัยแสนแก้วในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการแรงงานได้รับมอบหมายจากท่านประธานคณะกรรมาธิการแรงงานท่านสิริพงษ์เกี่ยวข้อง เรื่องราวที่ทางผู้ร้อง ได้มายื่นให้กับพวกเราในวันนี้นั้น คณะกรรมาธิการแรงงาน ทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องคิวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคิวที่ผู้ประกอบการสีขาวนี้ได้มายื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดทีหนึ่ง คงจะเป็นขั้นตอนในการทำงานของกระทรวงแรงงานคือฝ่ายบริหารนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูข้อเท็จจริงให้ได้แล้วก็นำเข้าสู่ในที่ประชุมประการที่สองเกี่ยวกับเรื่องสองล้านคนที่ที่จะต้องนำกลับไปพม่าแล้วก็กลับมาอีกซึ่งมันเป็นความ เดือดร้อนของผู้ประกอบการที่ได้แถลงไปสักครู่นี้นั้นเนี่ยเราจะนำเข้าสู่การพิจารณาของ คณะ อนุกรรมการเพื่อนำเสนอไปที่คณะกรรมการแรงงานเพื่อที่จะ คลายทุกข์ให้กับผู้ มาร้องทุกข์ในวันนี้ก็คือผู้ประกอบการซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ที่ได้มอบหมายให้กับ แรงผู้ประกอบการสีขาวนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงาน ซึ่งก็มีเยอะในประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างต้องโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมครับคณะกรรมการแรงงานรับที่จะไปดำเนินการรายละเอียด
เสียจำปาทองนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่ เป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่สามนะครับก็ผมก็ได้รับ เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องแรงงานเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องคนทำงานเท่านั้นที่เดือดร้อนนะครับวันนี้เราได้รับการประสานงานจากกลุ่มผู้ประกอบการสีขาวนะครับซึ่งเป็นผู้จ้างพี่น้องแรงงานข้ามชาติทำงานนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับมีอยู่สองสามประเด็นที่ท่านได้เรียนมาเมื่อสักครู่นะครับยังไงก็ตามก่อนหน้านี้นี่ผมก็ได้รับการประสานและผมก็ได้ ประสานงานให้ไปยื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าปัญหาก็ยังไม่คลี่คลายนะครับแล้วก็เราคิดว่าเราคงที่จะหามาตรการในการที่จะ รองรับปัญหาพวกนี้นะครับโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ไม่ตรงไปตรงมาของเจ้าหน้าที่บางท่านนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจะทำยังไงถึงจะให้พี่น้องแรงงานข้ามชาติเข้าสู่ระบบนะครับให้หมดแล้วเพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลในการที่จะดำเนินการในส่วนต่างๆนะครับปัญหาเหล่านี้นะครับในส่วนของกรรมาธิการก็จะ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องแรงงานต่อไปนะครับซึ่งโดยเฉพาะพี่น้องแรงผู้ใช้นะครับ กลุ่มแรงกลุ่มผู้ประกอบการสีขาวนะครับก็ได้นำเสนอปัญหาซึ่งเห็นเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็คิดว่าจะ พยายามที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปครับ